ในพระพันแปดไฟเนี่ยมันก็จะมียันยันครูของท่านเนี่ยที่เขาถามมาเนี่ยมันคือยันอะไรกันแน่นะณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทางศิลปะพระเวทเนี่ยก็จะทำการไขนะครับปริศนาตรงนี้ให้นะแล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วยว่าเอ๊ะยันนี้มันน่าจะหมายถึงอย่างไรนะครับเรื่องราวของยันหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องเนี่ยผมออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เรียนกับสายนี้เลยนะไม่เคยศึกษาเลยนะแต่โชคดีที่ได้รับอนุเคราะห์นะครับจากพี่ๆน้องๆในวงการพระนี่ที่เขาศรัทธาหลวงพ่อสายเนี่ยก็ประสานงานนะไปยังทายาทของลูกศิษย์หลวงพ่อสายนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อสายท่านนี้นะครับก็คืออาจารย์ชิด โสรจะหรืออาจารย์วิชิตโสรจะนะครับเดี๋ยวมีขึ้นภาพให้ดูนะครับท่านจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับของหลวงพ่อสายเนี่ยแล้วตำราเนี้ยตกทอดมาที่คุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่มเนี่ยเป็นลูกชายของอาจารย์ชิดนะครับก็ได้อนุญาตนะให้ศิลปะพระเวทนะครับรายการของเราเนี่ยนำขึ้นมาเทียบนะในการอธิบายเรื่องของยันครูของหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ฮะในตำราเนี่ยนะครับค่อนข้างชัดเจนนะ ยันนี้เนี่ยขอเฉลยเลยนะครับว่าชื่อว่ายันมหาอุดใหญ่ มหาอุดใหญ่นะครับจะไม่ใช่ชื่อยันมหาเบานะเดี๋ยวผมจะเขียนมหาอุดใหญ่แล้วก็มหาเบาเทียบให้ดูด้วยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ยันเดียวกันนะครับหลายคนก็สับสนนะบอกเอ๊ะมันเป็นยันมหาเบานะก็ถือว่ารายการของเราได้ทำหน้าที่เฉลยให้แล้วนะครับด้วยการวิเคราะห์ด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาส่งตำรามาอย่างเดียวนะผมก็วิเคราะห์ด้วยแล้วก็ดูบริบทของยันนะแม้ว่าจะไม่ได้เรียนจากท่านนะฮะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนข้อมูลนะที่เขาไปสัมภาษณ์นะครับลูกศิษย์หลวงพ่อสายหลายท่านเช่นท่านอาจารย์จรุงศักดิ์สังแก้วนะครับท่านท่านนี้ก็ทันหลวงพ่อสายนะท่านก็เป็นอาจารย์เหมือนกันแล้วก็หลวงพ่อสมพงศ์นะครับหลวงพ่อสมพงศ์เนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์นะครับหลวงพ่อสายนะปัจจุบันท่านอยู่วัดดอนลาวเนาะก็มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับมานะแล้วก็ คำสัมภาษณ์ต่างๆนะครับต่างๆนี่ก็เอามารวบรวมไว้ใน